Richman Shop บริการเติม gem ราคาถูกเติมไวปลอดภัย 100%เติมผ่านระบบทางการของตัวเกม ใช้เพียงเลข UID ในการเติมสะดวกรวดเร็ว แล้วยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายที่สามารถเติมได้ อาทิเช่น PUBG Free Fire ROM Valorant สนใจติดต่อเพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมพิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมล่าบอส Christmas Hunt ออกล่าเหล่าซานต้าที่ชั่วร้ายนั่นเองนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมีของดีๆที่ drop จากบอสเนี่ยเยอะมากๆเลย อาทิเช่น costume เอยแหวนคีเอยแหวน HBD ก็มีปีกก็มีนะครับ การแตกขั้น high ก็ drop หรือแม้กระทั่งบอร์ดม่วงถาวรก็มีเช่นเดียวกัน นี่ยังไม่รวมไอเทมอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ กิจกรรมนี้นะครับนับเป็นกิจกรรมดีๆ เพื่อส่งท้ายปี 63 แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ปี 64 นั่นเองก็ว่าได้นะครับ ระยะเวลาของกิจกรรมนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคมปี 63 สิ้นสุดกิจกรรมนะครับในวันที่ 6 มกราคมปี 64 เวลาตอนเที่ยงคืนนะครับ monster ในกิจกรรมนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 ระดับ แต่ละระดับนะครับจะมีของรางวัลที่แตกต่างกันออกไป ตัวแรกนะครับ Bad Santa ตัวนี้นะครับเมื่อตายแล้วจะนับเวลาเกิดหลังจากตายเป็นเวลา 4 ชั่วโมงนะครับถึงจะเกิดใหม่ พบได้ที่ map Bloody Ice จนไปถึง Forgotten Ruin เลยครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะ drop ของตาม list รายชื่อที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ หลักๆเจ้าตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรดีๆสักเท่าไหร่ที่ผมชอบมากที่สุดก็น่าจะเป็นของถาวรที่มีอยู่ในรายชื่อ เช่น Antler และก็ Red Nose นะครับหรือว่าเขากวางกับจมูกแดงนั่นเอง ต่อไปนะครับ monster ตัวที่ 2 ตัวนี้ชื่อว่า Copo Snowman ตัวนี้เมื่อตายแล้วจะนับเวลาเกิดหลังจากตายเป็นเวลา 6 ชั่วโมงนะครับถึงจะเกิดใหม่ พบได้ที่ map Potluck จนไปถึง Forgotten Ruin เลยครับ เจ้าตัวนี้จะ drop ของตาม list รายชื่อที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้เลยนะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับเริ่มมีของดีๆโผล่ออกมาให้เห็นแล้วเนาะ อย่างเช่นมอไซค์บูถาวรเอยกล่องเขากวางและจมูกแดงที่สามารถขายได้ อย่างตัวแรกเนี่ยมันไม่สามารถขายได้นะครับ อย่างอันนี้จะเป็น gift box สามารถวางขายได้ และ costume ถาวรอื่นๆอีกมากมาย หรือแม้กระทั่งแหวน HBD 3 วัน ซึ่ง 3 วันจริงๆแล้วมันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ต่อไปนะครับ monster ตัวที่ 3 ตัวนี้ชื่อว่า Single Snowman ตัวนี้เมื่อตายแล้วนะครับ เวลาเกิดจะนับหลังจากตายเป็นเวลา 8 ชั่วโมงนะครับถึงจะเกิดใหม่ พบได้ตั้งแต่ map Undead Ground จนไปถึง Porta Inferno เลยครับผม เจ้าตัวนี้จะ drop ของตาม list รายชื่อที่ขึ้นอยู่ณตอนนี้เลยนะ ตัวที่ 3 นี่แหละครับ drop ของดีที่สุดแล้ว อาทิเช่น มอไซค์บูบวก10 เอยบอร์ดม่วงเคเวลเลตถาวรที่สามารถวางขายได้ การตีบวกแตกขั้น high และแหวน Happy Birthday 7 วันนะครับ และก็มีอื่นๆอีกที่ผมไม่ได้พูดถึงเนาะ เพื่อนๆก็ดูรายชื่อตามนี้ได้เลย ยังไงเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่าจะไปล่าตัวไหน แล้วก็แนะนำให้ไปเป็นแบบปาร์ตี้นะครับ เพราะว่าบอสมันค่อนข้างที่จะตายยากมากๆ หากใครที่ตีเข้าทีละหนึ่งนะครับผมแนะนำให้ใช้ยาหรือว่าของที่เพิ่มในส่วนของ add damage หรือว่าแปลงร่างแล้วก็กด buff ที่ช่วยในเรื่องของ damage ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าตีทีละหนึ่งเนี่ยมันจะตายช้ามากๆเนาะ ยังไงถ้ามี damage อันไหนเนี่ยใส่ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็บอสนะครับจะไม่มี damage ที่จะตีเราเลยเนาะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะตีเราตาย เราเนี่ยยืนตีมันชิวๆได้เลยครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ดวงของทุกคนเลยนะว่ามันจะ drop อะไรนะครับโอเคครับผมกิจกรรมก็ประมาณนี้นะยังไงเพื่อนๆนะครับลองเสี่ยงดวงแล้วก็ไปหาเวลาว่างนะครับจัดการบอสได้เลยก่อนจากกันนะครับผมฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ